เย็นวันนี้นะครับ เราอยู่ที่ร้านผัดไทยสามผี
คิดมาแล้วใช่ไหม
อยู่ตรงทาง
หรือผัดไทยสามแพร่ง
สามแห่งพอดีว่างั้น
ไม่ไม่
ใครอยากลองไปชิมก็อยู่ ใกล้ๆกับ ดุสิตคอนโดนะครับ หลังตลาดราชวัตรแวะเข้ามาได้
ในซอยในซอย
อยู่ในซอยตรงข้ามกับวัดอัมพวันนะครับ ถ้าเกิดไม่รู้จักวัดอัมพวันก็ ใกล้ๆกับร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อไร้เทียมทานนะครับ เข้าซอยมาเลย ข้างหน้าเป็นร้านซ่อมปะยางรถ เข้าซอยมา ก็ยังมาถึงดุสิตคอนโด แล้วก็นี่เลย ร้านผัดไทยสามผี <laughs> นี่เลยครับ
อันนี้หล่นแล้วอ้วน
บริการสั่งแก๊ปได้นะครับ ตามเบอร์เลย วันนี้ก็สั่งหอยทอดทะเลกับไทยทะเลไป ดูน่ากินมากเลย
ดูให้อะไร ผัดไทยทะเล
ขายทุกวันไหมคะ
เมื่อกี้ฝนก็จะตก ตอนนี้หยุดแล้ว ดีเลย
กี่กล่องแม่ผัดไทยทะเลสิบโมงครึ่ง
สิบโมงครึ่งถึงสามทุ่ม
กี่กล่องแม่ผัดไทยทะเลกล่องเดียว
อีกกระทะก็จะทำผัดไทยนะครับ เอากุ้งลงไปแล้ว เครื่องเน้นๆกันเลย
แล้วไปได้ทำเป็นยังไงคะไปเรียนที่ไหน
อ๋อแต่ก่อนขายข้างนอกไงพี่
เออใช่พี่จำได้ขาย
ขาย
ใช่
ตรงหน้าโรงจำนำ
เออ
เมื่อก่อนอยู่หน้าโรงจำนำนะครับ ตอนนี้ย้ายเข้ามาข้างในแล้ว
ครับ
ตอนอยู่ตรงนั้นเสียค่าเช่าป่ะคะ
โรงจำนำราชวัตร
เป็นที่ของเราแต่ตอนนี้เข็นไม่ไหวแล้วไง
เข็นไม่ไหวอ๋อ
เครื่องแน่นมากนะครับ มีนมประกาศด้วยนะ โอ้แซ่บขนาดเลย
นี่ถึงเขียนให้ ปิ้นปิ้นเอาเขียนให้แม่หน่อย
ครับครับ
ครับลูกครับ
หอยก็เริ่มได้ที่แล้ว กรอบๆกันเลย น่ากินมากเลย อันนี้ผัดไทย เอาตาม สบายเลยครับ
เรียบร้อยแล้ว
อ๋อน้องคนนี้เป็นมือมือค่ะ
ไม่ผัดได้หมดเลย
ผัดได้ทั้งสามคน
ผัดได้หมดเลยพี่
เส้นลงไปแล้ว
อ๋อมีสามคนก็เลย
นี่ก็เตรียมเครื่องพริกไทย
สามแพ็คพอดีเลย ว่าแล้ว
แม่บอกเลย รู้จุดแล้วใช่ไหม
คือวันนี้เหมือนผีก็เลยแบบเนี่ยน่าจะเป็นพวกเราเนี่ยแหละหน้าตาแต่ละคนนี่อย่า
รู้รู้รู้จุดแล้วว่าเป็นอะไร
หน้าตาคนน่ากลัวมาก
รู้จุดแล้วอ๋อว่าทำไมมีสามผี
เออ
สามคนนี่เอง
เอ๊ะ คือเราเห็นสามคนแล้วมันต้องมีคนสามคนแน่เลยแล้วก็ใครผ่านบ้าน ลูกระวังรถนะคะ
เจน
เจนลงมา
ลงมาลูก
เข้าไปในบ้านสิ
เดี๋ยวโดนโอ้โดนนี่ไม่เหลือนะลูก
เดี๋ยวรถชน
ต้องเดินหนีรถนะเราอ่ะ
เดี๋ยวรถชน
เดี๋ยวพ่อแม่
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวปิ๊บปิ๊บเอาเอา
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ก็ กลับมาถึงห้องแล้วครับ พร้อมลุยกันแล้ว นี่ก็เป็นผัดไทยดู แน่นๆกันเลย โอ้โห น่ากินมาก หมูทอด คนละจาน ดูดิ แซ่บแน่นอน
สามผีนะ <laughs> ตั้งชื่อได้ตลกดีก็
ตอนแรกก็กะว่าจะกลับมากินปลากระป๋อง พอดีเห็นฝนตกก็เลยนึก สงสารเลยแวะอุดหนุนก่อนดีกว่า อยู่หน้าคอนโท
เห็นสงสารว่าแบบเออฝนตกนะคะ
พอดี
พี่เต๋อเขาก็มีน้ำใจนะคะ ก็ไม่ได้แบบมีตังค์เยอะแต่ก็แบบมีน้ำใจแบบว่า
น้ำจิ้มก็ น่ากินมากเลย
เออแบบอยากช่วยอุดหนุน เห็นความตั้งใจนะคะ
นี่ดู น่าจะเด็ดมากนะ มีมะม่วงมาด้วยนะธรรมดานะหากินยากนะ
คนทำมาหากิน นะคะ
มันต้องแซ่บแน่นอน
เขาขายอยู่แล้วที่ราชวัตรเออ เป็นร้านเดิมที่ขายที่ราชวัตรแต่ว่า เขาก็แบบ กว่าจะเข็นกว่าจะอะไรไปนะคะ ก็เลยลำบากก็เลยขายหน้าบ้านเลย เพราะว่ามันก็อยู่ใกล้ๆกัน เพียงแต่ว่าตรงเนี้ยอยู่อยู่หลังตลาดไม่มีใครเดิน เป็นซอยเข้าซอยดุสิตคอนโดมานะคะ
หมึกไข่ซะด้วยดูโอ้โหมันแซ่บ
นะคะ
อื้อหือ
ต้องอุดหนุนนะคะ คนทำดี เป็นไงคะ
แซ่บ หมึกไข่มันมัน
อร่อยไหมคะ เขาขายอยู่แล้ว
มีไข่ทั้งนั้นเลย
อืม
อืม กรอบแท้เลยครับ แซ่บ
หอยทอดเออนี่จะเป็นแบบกรอบนะ กรอบแป้ง แป้งกรอบอะค่ะ แปลกดี ปกติเรากินแป้งมันนิ่มนะ มันเป็นแบบแป้งแป้งกรอบ
มันเย็นหรือเปล่าส่วนมากว่ากรอบมันแหละ
อ๋อ
ถ้าเกิดนิ่มมันจะเป็นอส่วน
อืม ไม่เคยกินแป้งกรอบอย่างนี้เลยอะ
อืม
ทุกทีจะกินแบบแป้งนิ่มอะหอยทอดอะ
ก่อนเราจะหิ้วมาถึง หรือเปล่า
อืมไม่รู้เหมือนกัน
ผัดไทยก็ เหนียวนุ่มเส้น
ผัดไทยนะคะ ฝรั่งจะชอบมาก
อืม ผัดไทยก็ดีเหนียวนุ่ม
มีเพื่อนตุ๊กซ่าเป็น เป็นเชฟที่อังกฤษนี่ทำซอสผัดไทยขายเลยนะ
อืมเก่งเลย
อืม ขายตั้งเจ็ดสิบยูโรนะขวดหนึ่งอ่ะ
อร่อยใช้ได้เลยทีนี้ได้ร้านแล้วอยู่หน้าคอนโดเลย
เลิศ <laughs> แม่ค้าน่ารักนะคะ อร่อยค่ะทุกคนใช้ได้เลย
เป็นแผ่น กรอบๆกันเลย อืม
แบบว่าสั่งทะเลนะคะ ปลาเติบทะเล
เป็ดเหนียวดีแล้วหนึบ อร่อยไม่ต้องปรุงเพิ่มเลย กินกับมะม่วงเข้ากันดีครับ ไม่เคยกินครั้งแรกเลยผัดไทยกับมะม่วง
จะให้ความเปรี้ยวไงคะ
ตัดเลี่ยนดี
มะนาวก็มีนะคะ
ปรุงมากลมกล่อมดีละ
กุ้งเขาก็ตัวโอเคนะคะทุกคน ตัวใหญ่อยู่นะ
กรอบดี ไม่ได้เลย ลูกค้าส่วนใหญ่ก็อยู่ที่คอนโด ว่าอยู่ข้างหน้าเลยใกล้ดี ต้องเดินไกลดี
ถ้าธรรมดาก็สี่สิบบาทนะคะ ก็อิ่มได้นะสี่สิบบาทก็โอเคเนาะ เต้น
มีขายเครื่องดื่มน้ำแข็งด้วย ต่อไปก็คงได้แวะตรงนี้แหละ ใส่กุ้งเหรอ
ฉันให้เธอกิน มันอิ่มแล้ว
ซากพี่สาวแสนดีก็มอบกุ้งให้
อร่อยดีนะใช้ได้
ครับ
ไม่เอาไม่ละ หกสิบบาท ทะเล มีปลาหมึก มีกุ้ง
หอย
มีหอย
ไข่
อืม
วันนี้ตุ๊กซ่าก็อิ่มแล้วลาไปก่อนนะครับผม
ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
บาย